อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกันในเช้าวันที่ 13 สิงหาคม 64 ตรงกับวันศุกร์นะฮะก็ได้ผ่านมาแล้วเนาะนะครับวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคมเมื่อวานนี้นะฮะหลายคนก็ไปกราบเท้าแม่เนาะไปขอขมาแม่ไปบอกรักแม่นะฮะส่วนตัวแอดเนาะก็บอกผ่านไลน์เอานะฮะเพราะว่า คุณแม่นะครับอยู่ต่างจังหวัดทำงานเนาะนะครับก็ไม่สามารถที่จะไปกราบเท้าแม่ได้ก็บอกรักผ่านไลน์ผ่าน Facebook นะฮะก็เป็น ข้อความนะครับที่มาจากความรู้สึกนะครับมาจากใจที่ส่งต่อไปให้คุณแม่นะฮะ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะแอดก็มีข้อมูลดีๆนะครับผมมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อเหลือเวลาอีก 3 วันเท่านั้นสลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วทำการบ้านให้ดีๆนะฮะหลายวันที่ผ่านมาที่แอดไม่ได้นำข้อมูลนะครับมาแบ่งปันให้ครบทุกๆอาจารย์เนาะก็ดูช่องอื่นได้นะครับก็เก็บเกี่ยวข้อมูลไปเรื่อยๆเนาะนะครับในคลิปนี้จะมีข้อมูลที่มาจากออโต้โปรแกรมซุปเปอร์สูตรนะครับสรุปของแท้ 100% แน่นอนในคลิปนี้นะครับดับสายแข็งรักแรกพบ ดับดอกแก้วและดับดอกชบานะครับดับ 10 หน่วยบน ป้าแมวนั่นเองนะครับชุดสรุปบนล่างนะครับน้องเฟย์เนาะซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับผมให้เข้า 621 3 ตัวโต๊ดบน @แม๊ว แม๊วนะครับชุดจับคู่ 3 ตัวบนตรงๆ @นางฟ้าพารวย9 สูตรนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ ก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่ข้อมูลจากแอดมาน้อยคอยรักนะฮะเจ้านี้ก็มีบางคนนะครับผมที่คอมเมนต์ขอเข้ามากันนะครับซึ่งแอดมาน้อยนี้นะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดเลยเข้า นะครับชุด3ตัวโต๊ดบน162นะฮะแล้วก็นอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับเข้า61 2ตัวบนตรงๆเลยนะครับ มาในงวดใหม่นี้ใครที่ขอเข้ามากันนะฮะก็มารับชมพร้อมกันในงวดใหม่ 16 สิงหาคม 64 จะมีชุด 3 ตัวบนนะครับ6 ชุด 6 หางมี 158 168 178 159 169 169 และ 179 นะครับ ตัด 2 ตัวบนได้ทั้งหมด 6 ตัวเหมือนกันชุดเน้นนะฮะมี 68 69 78 ชุดรองนะครับมี 58 59 และ 79 นะครับแล้วก็ชุดล่างนะครับผมก็ ให้มาเหมือนกันมีชุดเน้น 3 ชุด และชุดรอง 3 ชุดนะครับชุดเน้น 15 16 17 ชุดรอง 05 06 และ 07 นะครับชุดล่าง 6 ชุดของแอดมาน้อยคอยรักนะครับใครที่ขอเข้ามาก็รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากแอดมาน้อยคอยรักนะครับ มาต่อที่แนวทางจากเลขดับนะครับเฉพาะหลัก10ล่างแอดสตางค์เนาะซึ่งเจ้านี้นะครับผมก็ดูจากผลงานแล้วนะฮะให้ผ่านต่อเนื่องมาหลายงวดเช่นกันเนาะดับเฉพาะหลัก10ล่างเท่านั้นแอดสตางค์งวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับ10ล่าง5ล่างออก6 9ก็ถือว่าให้ผ่านนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุดเลขดับ10ล่างให้มาที่8ตัวเดียวนะครับเอาละใครที่ติดตามของเจ้านี้อยู่นะครับผมก็รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากดับ10ล่างแอดสตางค์นะครับ ไปต่อเลยนะครับผมกับแนวทางของ แอดหนุ่มตาคลีเนาะซึ่งชุดนี้เป็นชุดปลอมของปลอม 100% นะครับให้มาที่เลขวิ่งบน 6 แล้วก็มีชุดฟันธง 6 ประตูกลับเนาะนะครับ4 2 4 6 จนถึง 6 4 2 นะครับชุดกันเบิ้ลนะครับมี 616นะฮะ626นะครับ656 และ 686 นะครับ ชุดรองนะครับผมมี 3 ชุด 216 256 826 นะฮะก็มาลุ้นกันเนาะว่าจะให้เข้าหรือไม่ชุดปลอมนะครับชุดนี้ ใครที่ชอบเนาะก็มาเซฟเอาไว้ดูก่อนนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดหนุ่มตาคลีของปลอมนะครับ มาต่อที่แนวทางของเลขเด่นนะครับเฉพาะหลัก10ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับเจ้านี้ก็หลัก10ล่างไม่เข้าเข้าเฉพาะเลขเด่นบนไม่ปักหลักนะฮะอาจารย์เอกสิทธิ์ ในงวดใหม่นี้16 สิงหาคมนะครับมี10ล่าง1 7และ3 3ตัวนะครับ ใครที่ติดตามของเจ้านี้อยู่เนาะมารับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก10ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุดสรุปนะครับชุดสรุปบนล่าง แอดสายฟ้านะครับให้มาที่ชุด3ตัวบน3ชุดเนาะนะครับมี850 852และ808นะครับชุดล่างมีทั้งหมด4ตัว4หาง94 95 98และ90นะครับ ใครที่ติดตามของเจ้านี้อยู่นะครับรับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก ชุดสรุปบนล่างแอดสายฟ้านะครับ มาต่อที่แนวทางจากเจ๊ฟองเบียร์นะครับซึ่งเจ๊ฟองเบียร์นี้งวดที่ผ่านมาให้เข้าจริงเนาะเข้า16เป็นตัวกลับของ2ตัวบนนะครับมาในงวดใหม่นี้ใครที่ติดตามของเจ๊ฟองเบียร์อยู่นะฮะมีชุด2ตัวบนล่างตัวเดียวเน้นๆ76นะครับ7667ไปกลับบนล่างด้วยนะครับกันพลาดเนาะ ใครที่ PFC ของเจ๊ฟองเบียร์อยู่รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเจ๊ฟองเบียร์นะครับ มาต่อที่ข้อมูลจากนะครับ @แม๊ว @แม๊วนี้ก็บางงวดนะครับผมก็จะเข้าเฉพาะเลขวิ่ง แต่ก็มีบางงวดนะครับผมก็ให้เข้าชุด2ตัวบ้างเนาะแต่ก็ไม่ค่อยบ่อยนะครับมาในงวดใหม่นี้จะมีเลขวิ่งนะครับบนล่างรูดไปที่2ตัวเดียวนะครับ2ตัวบนล่างมี02 12 52และ92 4หางนะครับเอาละใครที่ติดตามของ @แม๊ว นะครับ ก็รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก @แม๊ว นะครับ ไปต่อนะครับผมจากข้อมูลซุปเปอร์คิดนะครับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดจับคู่รวมนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะเข้าชุดจับคู่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะ ชุดจับคู่บน61และชุดจับคู่ล่าง69นะครับ ก็ถือว่าให้เข้าทั้ง2ตัวบนล่างเลยนะครับมาในงวดใหม่ล่าสุดนี้ใครที่ขอเข้ามากันนะครับมีเลขเด่นนะครับ ชุดจับคู่มีทั้งหมด5ตัวเลขด้วยกัน มี9 4 2 7และ0นะครับสมาชิกก็ไปลองจับกันดูเผื่อจะได้โชคกันนะครับขอขอบคุณนะครับผมข้อมูลจากซุปเปอร์คิดชุดจับคู่เด่นรวมบนล่างด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลจากชุด3ตัวตรงนะครับชุดจับคู่3ตัวตรง นางฟ้าพารวย9สูตรนะครับเจ้านี้ก็งวดที่ผ่านมาหลุดหลักร้อยหลุดหลัก10เนาะนะครับหลุดหลัก10ของ3ตัวบนก็ไปดับ6นะก็พลาดนั่นเองมาในงวดใหม่นี้นะครับก็จะมีเลขดับหลักร้อย0หลัก10บนดับ8ดับหลักหน่วยบนจะเป็น9นะครับก็จะเหลือหลักร้อยบนตั้งแต่1ถึง9และก็เลขดับ10บนตั้งแต่0ถึง9แล้วก็เลขดับหน่วยบนตั้งแต่0ถึง8นะครับดับหลักร้อย0ดับหลัก10บน8ดับหลักหน่วยบน9นะครับ ใครที่ติดตามของเจ้านี้อยู่ก็รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดจับคู่นะครับสับตัวตรงแอดนางฟ้าพารวย9สูตรนะครับ มาต่อที่ข้อมูลจากออโต้โปรแกรมเสี่ยงโชคนะครับเจ้านี้ให้เข้ามาแล้ว2งวดติดๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมาให้มาทั้งหมด14ชุดด้วยกันเนาะเข้า96เป็นตัวกลับของ2ตัวล่างและให้เข้า16เป็นตัวกลับของ2ตัวบนด้วยเหมือนกันนะครับ มาในงวดใหม่นี้16สิงหาคมจะมีชุด2ตัวนะครับตั้งแต่01จนถึง 86 นะครับ2ตัวท้ายรางวัลที่1เนาะหรือว่า2ตัวบนนั่นเองนะครับชุดเน้นมี 03 11 12 นะครับ 13 31 66 และ 67 นะครับในงวดนี้ ส่วนมากก็จะไป เน้นที่เบิ้ลเนาะเลขเบิ้ลนะครับส่วนมากเลยใครติดตามของออโต้โปรแกรมเสี่ยงโชครับเอาไว้ตามต่อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากออโต้โปรแกรมเสี่ยงโชคนะครับ ไปต่อที่ข้อมูลจากออโต้โปรแกรมซุปเปอร์สูตรสรุปบนนะครับชุดนี้เป็นชุดแท้ 100% แน่นอนนะครับงวดที่ผ่านมาเจ้านี้ก็ให้เข้ามาแล้ว2งวดติดชุด3ตัวเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาเข้านะครับ เข้า261 3ตัวบนตรงๆเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้2ตัวบนให้เข้า61ด้วยเหมือนกันนะครับมาในงวดใหม่นี้16สิงหาคมออโต้โปรแกรมซุปเปอร์สูตรสรุปบนให้มาแล้วนะครับมีชุด3ตัวบนทั้งหมด6ชุดเนาะมี203 213 230 231นะครับ267และ276นะครับ แล้วก็ชุด2ตัวบนมี03 13 30 31 67และ76นะครับ ก็ในงวดนี้มีทั้งหมด6ชุด3ตัวบนนะครับใครที่ตามหาของเจ้านี้อยู่ ออโต้โปรแกรมซุปเปอร์สูตรสรุปบนนะครับก็รับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก ออโต้โปรแกรมซุปเปอร์สูตรสรุปบนนะครับ มาต่อที่ข้อมูลจากเลขดับกันต่อนะครับเป็นข้อมูลเลขดับ10หน่วยบนป้าแมวนะครับดับรักแรกพบนะครับดับดอกแก้วแล้วก็ดับดอกชะบานะฮะ ทั้ง3ชุดนี้ก็ถือว่าให้ดับเอาอยู่มาหลายงวดเหมือนกันเนาะบางงวดนะครับผมก็หลุดบ้างเป็นธรรมดานะครับเลขดับก็มีหลุดบ้างเนาะ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ดับผ่านทั้งหมดเลยนะครับมาในงวดใหม่นี้ดับรักแรกพบ10บนนะครับจะเป็น6นะครับดับหลัก10บนดอกแก้วให้มาที่7และดับหลักหน่วยบนดอกชบาให้มาที่ดับหน่วยบน5นะครับ ใครที่ติดตามของเลขดับของป้าแมวนะฮะมารับเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับป้าแมวทั้ง3ชุดนี้นะครับ มาต่อที่ข้อมูลจากชุดสรุปบนล่างน้องเฟย์นะครับน้องเฟย์หรือว่าหลานหนุ่มขอนแก่นเนาะนะครับเจ้านี้ก็งวดที่ผ่านมานะครับเข้า621ชุด3ตัวโต๊ดบนแล้วก็นอกจากนี้นะครับผมให้เข้า61เป็นชุดกัน2ตัวบนด้วยตรงๆนะครับ มาในงวดใหม่นี้น้องเฟย์หนุ่มขอนแก่นก็นำข้อมูลมาลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีชุด3ตัวบนนะครับทั้งหมดนะครับทั้งหมดก็7ชุด มี814นะครับ248 258 748 758 914และ844นะครับ ชุด 2 ตัวที่เป็นชุดเน้นในงวดนี้ 2 ตัวบนเนาะ14 และ 48 ชุดรอง 46 47 และ 58 นะครับ ชุดล่างมี 26 นะฮะ 27 และ 28 นั่นเอง นะครับ ชุดรอง 63 67 และ 61 น้องเฟย์หนุ่มขอนแก่นนะครับ ใครที่ติดตามของน้องเฟย์หรือว่าหนุ่มขอนแก่นเนาะก็มารับเอาไว้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากหนุ่มขอนแก่นน้องเฟย์นะครับ ชุดสรุปบนล่าง